สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ การที่จะให้ชุมชนดูแลป่านั้นถือว่าไม่ง่ายนัก แต่ชุมชนบ้าน แม่กืดหลวงตำบลแม่กะสาอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก พวกเขาร่วมแรงร่วมใจกันดูผืนป่าชุมชนนี้เอาไว้นานกว่า ห้า ปี จนทุกวันนี้ป่าชุมชนบ้านแม่กืดหลวงนั้น มีความอุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งอาหารเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตของชุมชน พวกเขาเหล่านี้ดูแลผืนป่าชุมชนนี้ได้อย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับ
เมื่อประมาณต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นักวิชาการป่าไม้ของโลกบางส่วน เริ่มมีความเห็นพ้องต้องกันว่า ป่าไม้ของโลกโดยเฉพาะป่าเขตร้อนกำลังถูกทำลายลงไปอย่างรวดเร็ว และป่าเหล่านั้นส่วนใหญ่อยู่ในเขตประเทศด้อยพัฒนาและกำลังพัฒนา ซึ่งมักจะเป็นประเทศที่มีโครงสร้างทางการเมืองเป็นเผด็จการหรือกึ่งเผด็จการ กล่าวคือ อำนาจในการจัดการทรัพยากรของประเทศเหล่านั้น ซึ่งในกรณีนี้คือป่าไม้ ตกอยู่ในมือกลุ่มผู้ปกครองจำนวนน้อย การใช้ป่าจึงเป็นไปในแนวทางที่ก่อให้เกิดผลเสียใหญ่ๆสองด้านด้วยกันคือ หนึ่ง ป่าถูกมองว่าเป็นเพียงแหล่งผลิตไม้ซุงที่ควรถูกตัดเพื่อขายหารายได้เข้าประเทศ หากปล่อยไว้โดยไม่ตัดมาใช้ก็จะเป็นการสูญเปล่าทางเศรษฐกิจ ด้วยทัศนคติดังกล่าว นโยบายและวิธีการจัดการป่าของรัฐในประเทศเหล่านั้น จึงส่งผลสู่การทำไม้เพื่อส่งออก เป็นรายได้หลักของประเทศ พื้นที่ป่าจึงหมดไปอย่างรวดเร็ว สอง ผลพวงของการจัดการป่าหาได้ตกแก่คนส่วนใหญ่ของประเทศไม่ โดยเฉพาะผู้คนในชนบทที่อยู่ใกล้ป่าหรือในป่า ส่วนใหญ่แล้วรัฐจะถือว่าป่า ตลอดจนไม้และทรัพยากรอื่นๆจากป่า เป็นของรัฐ ประชาชนแตะต้องไม่ได้ คนเหล่านั้นจึงมักตกอยู่ในสภาพของผู้บุกรุกป่าบ้าง ผู้ลักลอบตัดฟันไม้บ้าง ทั้งๆที่ชีวิตของพวกเขาต้องพึ่งพาอาศัยป่ามาโดยตลอด แต่ก็ต้องตกอยู่ในสภาพของผู้กระทำผิดกฎหมายของรัฐ อาจสรุปได้ว่าการจัดการป่าในแนวทางที่รัฐเป็นเจ้าของป่าก่อให้เกิดผลเสียต่อระบบนิเวศของแต่ละประเทศและของโลก และยังก่อให้เกิดความไม่เป็นธรรมในการกระจายผลประโยชน์จากทรัพยากรของส่วนรวมอีกด้วย ด้วยเหตุนี้จึงมีการเสนอให้เปลี่ยนแปลงปรัชญาในการจัดการป่าเสียใหม่ โดยหวังผลหลักสองประการคือ ไม่ทำลาย ทั้งยังรักษาและฟื้นฟูสภาพระบบนิเวศให้ดีขึ้น ในขณะเดียวกันก็หาทางให้ผู้คนรอบๆป่าและในป่า ซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ จะเป็นกลุ่มคนผู้เสียเปรียบในสังคม ได้รับประโยชน์จากที่ดินในป่า และทรัพยากรจากป่ามากขึ้น ในที่สุดก็พบว่าแบบแผนของการใช้ที่ดินและป่าที่ผู้คนในชนบทของประเทศด้อยพัฒนาทั้งหลาย ได้กระทำกันอย่างต่อเนื่องมา เป็นเวลานานนับทศวรรษนั่นเองคือคำตอบ นักวิชาการจึงตั้งชื่อแบบแผนการใช้ทรัพยากรที่มีป่าเป็นศูนย์กลางของการผลิต และการดำรงชีวิตของชาวบ้าน โดยมีพวกเขาเป็นเจ้าของ เป็นผู้จัดการ และได้รับประโยชน์ว่าป่าชุมชน จากคำที่ว่าป่าชุมชนนั้นก็คือ การที่ให้ชุมชนดูแลป่านั่นเอง หมู่บ้านแม่กืดหลวง ตำบลแม่กะสา อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ก็เป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านที่มีป่าชุมชน และยังคงความอุดมสมบูรณ์อยู่มาจนทุกวันนี้ โดยใช้แรงกายแรงใจจากชาวบ้าน เพื่อที่จะรักษาพื้นป่าชุมชนนี้เอาไว้
ครับก็ก็คงตั้งแต่เริ่มแรกที่ เข้ามาทำด้วยกันนะฮะมีมีมีตั้งแต่เริ่มกระบวนการนะฮะ กระบวนการก็เริ่มตั้งแต่หาแนวร่วมเลย แต่เดิมนี้ก็แต่เดิมขอเล่าประวัตินิดนึงนะฮะทางท่านครูบากันชัยซึ่งตอนนี้นี่มรณภาพแล้วนะอยู่ที่วัดมาตานุสรณ์หมู่ที่หนึ่งนะตรงนี้หมู่ที่เก้านะ ท่านได้ทำไว้เหมือนกันในเรื่องของโครงการอนุรักษ์นิรน้ำเนี่ยนะฮะ ก็มีระเบียบอย่างที่ทำไปพอสมควรเหมือนกันแต่แต่พอท่านมรณภาพแล้วนี่ก็ ก็เรื่องกฎระเบียบอะไรอย่างก็เริ่มจะล้าไปเรื่องของการช่วยกันดูแลรักษาก็จะช้าไปก็ได้คนรุ่นรุ่นใหม่นะไม่ใช่เพียงแต่ว่าผมคนเดียวนะกระทั่งท่านผู้ใหญ่ทุกหมู่บ้านนะโดยเฉพาะตรงนี้ก็มีหกหมู่บ้านนะฮะประกอบไปด้วยหมู่หนึ่ง หมู่สามหมู่สิบหมู่สิบสอง หมู่สิบห้าและหมู่เก้านะฮะรวมกันนี้หกหมู่บ้านนะฮะก็ไปช่วยกันเริ่มตั้งแต่กระบวนการหาแนวร่วมก็คือปลุกปลุกระดมชาวบ้านขึ้นมาใหม่ ในเรื่องของเอ่อ ความสำคัญของป่านะจนจนได้ว่าโอเคเรื่องเรื่องป่าเนี่ยอยากจะได้คือคนกับป่าอยู่ร่วมกันได้โดยที่ ทั้งสองอย่างเนี่ยดำรงชีวิตอยู่ด้วยกันโดยที่ป่าก็บ่เปลืองคนก็ก็บ่ได้ทำลายป่านะก็ด้วยกันมีกระบวนการร่วมมีแนวร่วมกระทั่งได้แนวร่วม ต่อไปในกระบวนการถัดไปก็เริ่มแนวร่วมแล้วก็มาหากำหนดแนวเขต ป่าตรงนี้ที่เห็นนี้ก็มีประมาณหมื่นกว่าไร่นะทั้งหมดนะทีนี้เราก็มาประเมินดูว่าประชาชนในตำบลแม่กะสาโดยเฉพาะห้าห้าหกหมู่บ้านของเขาเนี่ยสามารถดูแลได้เท่าไหร่นะ ก็ประมาณว่าเขาสามารถดูแลได้กับที่มันจำสำคัญครับกันในการดำรงชีวิตเท่านี้ก็ประมาณ ห้าพัน กว่าไร่ เสร็จแล้วก็พอได้แนวเขตแล้วก็ไปไปกำหนดแนวเขตก็ตั้งอบตซึ่งสมัยที่แล้วมาผมเป็นรองนายกก็ได้อนุมัติงบประมาณมาทำแนวเขต ได้ทำเรื่องของเสาปูนได้ทำของเรื่องของสีป้ายต่างๆนะมาทำที่ท่านขึ้นมาก็จะเห็นป้ายเห็นอย่างต่างๆก็ใช้งบประมาณอบตเริ่มกำหนดแนวเขตนะพอได้แนวเขตแล้วก็จากในร่วมมาแนวเขตต่อไปก็เรื่องของกติกา ซึ่งจะต้องอยู่ร่วมกันเรื่องของคนเรื่องป่าจะอยู่กันยังไงเนี่ยก็เริ่มเริ่มมีกติกาก็โดยการทำประชาคมทั้งหมดนะครับก็เอาเอาประชาชนเป็นส่วนใหญ่ว่า เขาจะจัดกำหนดกฎเกณฑ์อย่างไรก็เป็นมติของประชาชนทั้งหมดนะเสร็จแล้วก็ได้กฎของป่ามาฉบับหนึ่งทุกคนก็ปฏิบัติร่วมกันนะครับมีแนวเขตแนวป่ามีกฎ แนวแนวการควบคุมดูแลแล้วก็มีเรื่องของอนาคตว่าอนาคตเราจะดำเนินการอย่างไรก็มีแผน นะฮะก็ทุกวันนี้ก็เดินตามแผนนะแผน ในเรื่องของอย่างที่ทำมาก็เรื่องของการปลูกป่า เรื่องของการป้องกันไฟป่าเรื่องของการระวังแนวเขตต่างๆเรื่องของผู้บุกรุกเรื่องของการ ตรวจจับคนที่กระทำผิดกฎระเบียบนะแต่ตอนตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็เรื่องของการการทำผิดกฎระเบียบนี่ก็น้อยลงไปละนะฮะก็มีคนเข้าใจดีนะฮะก็ก็คงเหลือให้ป่านี้ชุ่มชื้นอย่างที่เห็นเนี่ยครับ
ป่าชุมชนบ้านแม่กืดหลวงสมัยก่อนได้มีการบุกรุกเข้าไปตัดไม้เพื่อที่จะนำมาขายให้กับนายทุน ต่อมาได้มีท่านพระครูบากันชัยเจ้าอาวาสวัดมาตานุสรณ์ จึงเห็นว่าได้มีการตัดไม้กันมาก จึงได้ริเริ่มชักชวนชาวบ้านบ้านแม่กืดหลวงเลิกตัดไม้ในผืนป่าชุมชนแห่งนี้ เพื่อที่จะอนุรักษ์ธรรมชาติแหล่งต้นน้ำลำธาร เพื่อที่จะนำมาหล่อเลี้ยงชาวบ้านแม่กืดหลายครอบครัว หลังจากนั้นชาวบ้านจึงเห็นความสำคัญของผืนป่าตรงนี้ จึงริเริ่มช่วยกันรักษาผืนป่าชุมชนตรงนี้เอาไว้เป็นต้นมา ป่าชุมชนบ้านแม่กืดหลวงก็กลับคืนความเป็นป่า ให้ชีวิตใหม่แก่ชาวบ้านแม่กืดหลวง จากวันนั้นนับจนถึงทุกวันนี้ การดูแลซึ่งกันและกันระหว่างคนกับป่า จึงกลายเป็นความผูกพันความหวงแหนในทรัพยากร ที่จะสืบทอดต่อไปยังรุ่นลูกรุ่นหลาน
ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะ ดิฉันนางสุพรรณ ปันศรีคำ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้าตำบลแม่กะสะ จะได้มาอู้เรื่องป่าชุมชนนะคะ ป่าชุมชนนะคะ ขณะนี้ ก็ได้ทำเป็นป่าตั้งแต่ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะคะ กว่าจะทำขึ้นมาได้ก็ มีปัญหาเยอะเหมือนกันค่ะ ก่อนที่จะทำเป็นป่าสมบูรณ์ขึ้นมาถึงปัจจุบัน ก็ ได้ทำการประชาคมหมู่บ้านก่อนเนาะ ทำประชาคมหมู่บ้านทำกฎระเบียบของป่านะ ได้มาถึง ประมาณปีสองพันห้าร้อย สี่สิบสี่ สี่สิบห้านะคะก็เลย ดีขึ้นมา ดีขึ้นมาเพราะว่า ได้ทำตั้งกฎระเบียบป่าขึ้นมาโดยจะเป็น กล้าปรับนะคะปรับจับใหม่ที่ ชาวบ้านในหมู่บ้านทั้งละแวกบ้านใกล้เคียง จะได้ขึ้นไปตัดเนาะก็มีการตั้งกฎระเบียบ ขึ้นในขึ้นมาแล้วก็มีการปรับกันใหม่ เลย ชาวบ้านก็เลยเห็นกฎนี้ขึ้นมาก็เห็นความสำคัญของ หมู่บ้านที่เราจะต้องใช้น้ำเนาะเป็นผู้นำหมู่บ้านต้องอธิบายก่อนว่าใช้น้ำ ในผืนป่าเนี่ยเป็นจะได้ มีผลประโยชน์จะได้ ชาวบ้านก็เลยเห็นความสำคัญของป่า เลยมีการอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาโดยขณะนี้ จนปัจจุบันนี้นะคะ ชาวบ้านทุกคนช่วยกันรักษา บอกว่า ต้นไม้ บอกว่าลำธารนะคะ หรือว่า ได้ปลูกป่าเสริม ทำฝายแมวนะคะที่กั้นน้ำไว้ให้กับป่าชุมชนของเรา ได้ปลูกไม้ปลูกป่า ได้ทำปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ขึ้นมาปลูกป่านะ แล้วก็ขณะนี้หน่วยงานที่อื่นบอกว่าทางผู้ว่า ทางองค์การบริหารส่วนตำบลแม่กะสา หน่วยงานหลายๆหน่วยงานนะคะเห็นความสำคัญที่ หมู่บ้านที่ทำได้ก็เลยมาร่วมสนับสนุน โดยการ ให้ ในการทำ สะพานข้ามหรือว่าสร้างศาลานะเพื่อจะได้ให้หมู่บ้านเราได้ขึ้นไป ผ่อป่าแล้วก็พักผ่อนในศาลา เตียวไปต่ำหนทางจะได้มาลงต่ำลำห้วยนะคะ อันนี้ก็ ในเขตป่าของเราก็เลยสมบูรณ์มาถึง ขณะนี้นะคะ หมู่บ้านนี้จะมีการจัดชุดดูแลป่านะ จัดชุดดูแลป่าโดยตั้งคณะกรรมการดูแลป่าทั้งหกหมู่บ้าน นะ เดือนหนึ่งก็มีการไปตรวจดูแลป่าเดือนละครั้ง หรือว่าถ้ามีภารกิจในบ้านเพราะว่าบ้านนี้เป็นการเกษตร บางทีก็สองเดือนครั้งนะโดยไปดูแล ป่าชุมชนโดย กว่าเขาตั้งฝั่งทางโน้นไปลักลอบตัดไม้หรือเช่นหน่อไม้อย่างนี้ค่ะ
ป่าชุมชนบ้านแม่กืดหลวงมีเนื้อที่ประมาณ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ ไร่ ด้านทิศเหนือติดกับป่าสงวนแห่งชาติแม่ละเมา ด้านตะวันออกติดกับห้วยแม่ป่า ห้วยน้ำดิบ ทิศใต้ติดกับห้วยแม่ป่าซึ่งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติขุนเขาพะวอ และทิศตะวันตกติดกับที่ทำกินของราษฎรในหมู่บ้าน การอนุรักษ์ป่าชุมชนของบ้านแม่กืดให้คืนสภาพที่อุดมสมบูรณ์จนถึงในปัจจุบันนี้ ได้ชักชวนแกนนำในหมู่บ้านที่เคยมีบทเรียนในอดีตมาปลุกจิตสำนึกของชุมชนให้ร่วมกันรักษาป่า โดยมีการจัดเวทีชาวบ้านเพื่อที่จะกำหนดเขตแดนและแนวทางร่วมกัน ออกมาตรการสังคมในการใช้ประโยชน์จากป่าชุมชน กำหนดเขตพื้นป่าเป็นสองส่วนคือ หนึ่ง ป่าต้นน้ำซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำหลายสาขาประกอบด้วย ห้วยขนุน คือแหล่งต้นไม้ยักษ์ที่มีขนาดใหญ่ขนาด ยี่สิบสาม คนโอบ คือต้นมะเดื่อชุมพร ป่าห้วยสันป่วย จัดให้เป็นป่าอนุรักษ์ โดยในปัจจุบันเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และเป็นแหล่งศึกษาธรรมชาติของแต่ละหน่วยงาน ที่มาศึกษาดูงานในป่าชุมชนแห่งนี้ โดยห้ามชาวบ้านเข้าตัดไม้ทำลายป่าโดยเด็ดขาด ทุกๆปีชาวบ้านและแกนนำก็จะพากันไปทำพิธีบวชป่าที่บริเวณผืนป่าต้นน้ำกันเป็นประจำทุกปี ผืนป่าที่สองชาวบ้านจะจัดให้เป็นผืนป่าใช้สอย เพื่อที่จะเปิดโอกาสให้ชาวบ้านเข้าไปตัดไม้ในผืนป่าตรงนี้ เพื่อที่จะนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน ใช้เป็นฟืนหุงหาอาหารและสร้างบ้านเรือน จะติดกับที่ทำกินของราษฎรในชุมชน โดยชาวบ้านจะร่วมกันกำหนดเขตแดนอย่างชัดเจนและสันติวิธี เพื่อป้องกันการบุกรุกป่าชุมชน
ครับสวัสดีครับผม ชื่อทวีปันศรีคำครับ ตำแหน่งที่อยู่ในบ้านก็ สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล แห่งตำแหน่งหนึ่งที่ ช่วยพัฒนาหมู่บ้านร่วมกับฝ่ายกำนันผู้ใหญ่บ้านก็คือ อาสาสมัครพิทักษ์สิ่งแวดล้อม ถ้าเรียกชื่อสั้นๆก็คือว่าทสมนะครับ ตอนนี้ ผมเคยไปไปอบรม เกี่ยวกับเรื่อง สิ่งแวดล้อม หลายที่นะครับอย่าง เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ผมเคยไปอบรมศึกษาดูงาน ป่าชุมชนที่ บ้านทุ่งยาวจังหวัดลำพูน เนาะไปดูการจัดการเรื่องดินน้ำป่าที่จังหวัดลำพูน ต่อจากนั้นมาก็ได้มาพัฒนา ป่าไม้ร่วมกับ ฝ่ายปกครองเนาะร่วมกับฝ่ายปกครองโดยการหารือกันทั้ง หกหมู่บ้านนะครับหารือกันทั้งหกหมู่บ้าน ซึ่งเริ่มต้นก็คือ ทางประชาคมแม่สอดนะครับซึ่งจากการนำของท่านปณิธิตั้งผาติ ประธานหอการค้า อำเภอแม่สอดนะครับ ได้ให้ไปศึกษาดูงาน ต่อมาองค์การบริหารส่วนตำบลก็เห็นความสำคัญได้ให้งบประมาณมา ส่วนหนึ่งนะครับ มาปักป้าย เป็นแนวเขตของป่าชุมชน ระหว่างที่ทำกินกับของชาวบ้านกับป่าชุมชน ป่าชุมชนนี่ เขาจะมีแนวเขตไว้นะครับ เขตหนึ่งเป็นป่าใจสอยเพื่อให้ชาวบ้านได้ใจสอยกัน แห่งเขตหนึ่งเป็นป่าน้ำจำอันนี้ห้ามตัดโดยเด็ดขาด ถ้าหากว่าคนไหนไปลักลอบตัดไม้ ทางคณะกรรมการป่าชุมชนซึ่งมี หกหมู่บ้านที่ได้จัดตั้งกัน โดยมี ผู้ใหญ่ เป็นประธาน แล้วก็มีอบตเป็นรองเป็นรองประธาน ครบทุกหมู่บ้าน เนาะ ทีนี้การจัดการป่าชุมชนนี่ ทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ได้ ช่วยกันดูแลมาตลอด อตอนนี้ ป่าชุมชนได้ รับประกาศเป็นป่าชุมชนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จากผู้ว่าราชการจังหวัดตาก แล้วก็จาก ป่าไม้เขตจังหวัดตาก ให้จัดตั้งให้อนุญาตเป็นป่าชุมชนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ทางป่าชุมชนนี้ได้ ส่งป่าเข้าประกวด ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นี้ได้ รับเป็นป่าเขียวขจีของตำบลแม่กษา ครั้งแรกเนาะครั้งแรก
จังหวัดเลยค่ะ
นะเป็นป่าเขียวขจีระดับจังหวัดเนาะ โดยตำบลแม่กษาเนี่ย ได้ เอาป่าชุมชนที่ตั้งของบ้านไทยสามัคคีหมู่ที่เก้าเนี่ยเป็นป่า ต้นแบบของตำบลแม่กษาแล้วก็เป็นป่าต้นแบบของจังหวัดตาก แล้วจากนั้นมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นี่แหม ก็ส่งป่าเข้าประกวดเช่นเดียวกัน ก็ได้รับรางวัลป่าเขียวขจีระดับจังหวัด เนาะอันนี้ก็ คือทางผู้ว่าได้เออทางผู้ใหญ่เนาะได้ไปรับโล่จาก ที่ทำเนียบรัฐบาลมาละเนาะ ก็ตอนนี้ ป่าชุมชนนี่ ได้พัฒนาเป็น ก้าวหน้ามาเป็นที่เป็นตามลำดับ ก็มีหน่วยงานที่จะมาช่วยดูแล นอกจากจะมี ในหมู่บ้านช่วยกันดูแลรักษากันแล้วก็ยังมีองค์การบริหารส่วนตำบลเข้ามาช่วยดูแล มีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเข้ามาช่วยดูแลเป็นพี่เลี้ยง มีทางอำเภอมีทางผู้ว่าราชการจังหวัดตากเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงช่วยสนับสนุนกิจกรรม จนทำให้ป่าชุมชนเป็นป่า เป็นป่า ต้นแบบของจังหวัดตากครับ
การจัดการดูแลรักษาป่าชุมชนของบ้านแม่กืดหลวงได้จัดคณะกรรมการดูแลป่าจำนวน สี่สิบสี่ คน จะแบ่งหน้าที่กันในการดูแลป่าชุมชน โดยจัดคณะกรรมการออกตรวจ จับผู้ลักลอบเข้าตัดไม้ และสำรวจป่าชุมชน โดยภารกิจสำคัญนี้จะปฏิบัติกันอย่างต่อเนื่อง พาเยาวชนไปสำรวจป่า ทำแนวกันไฟเพื่อป้องกันไฟป่า โดยมีกิจกรรมทำร่วมกันในป่า เพื่อให้เยาวชนได้มีโอกาสรู้จักชนิดของต้นไม้ พันไม้ สมุนไพร สำรวจแหล่งต้นน้ำ เพื่อให้เยาวชนเกิดความรู้สึกเป็นเจ้าของ เกิดความหวงแหนป่า การที่ผนึกกำลังกันอย่างเหนียวแน่นของชาวบ้านแม่กืดหลวง ที่รักษาป่า เพื่อที่จะเป็นแหล่งต้นน้ำลำธาร หล่อเลี้ยงชาวบ้านให้มีน้ำดื่มน้ำใช้ในการเกษตร แล้วป่าชุมชนบ้านแม่กืดหลวง ยังเป็นแหล่งอาหารขนาดใหญ่ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของชุมชนในแม่กืดหลวงอีกด้วย เมื่อคนดูแลป่า ป่าก็จะดูแลคน
เมื่อลมหายใจยังอยู่ วิญญาณนักสู้ยังหวัง หากวันใดล้มลง หรือเป็นดังนกหลงรัง โบยบิน
สำหรับสัปดาห์นี้ รายการคนกับป่า
หลงทางอยู่กลางป่าใจ
ตอน คนดูแลป่า ป่าดูแลคนต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
ปีกของเจ้ายังอ่อน ก็คอนก็คงไม่ไหว เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าร่างกาย ล้มลุกทุกใจอย่าถอย
เธอเห็นคนจนทนอยู่ เธอสู้เพื่อเด็กน้อยๆเธอคือนักสู้ผู้ดอย แสงเทียนเล่มน้อยส่องทาง ไม่เท่าตะวันส่องแสง แสงเทียนไม่แรงพลัง นักสู้ผู้ดอยยังหวัง เธอคือเรือจ้างกลางไพล